ครับผมตอนนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดลพบุรีนะครับ เรามาตามกันต่อเมื่อเช้าไปที่ไร่ข้าวโพดกันแล้ว ตอนนี้ก็มาที่ไร่อ้อยกันต่อเลยนะครับพี่โม
ใช่แล้ว ใช่ แต่ไม่แห้งเฉานะที่นี่
อ่าตอน เอ้ยเพราะว่าเขียวสดใส
เขียวชอุ่มไปหมดเลย
เพราะว่าใช้ไร่เทพของเรานะครับเอ้ยเราอยู่กับเกษตรกรที่ใช้ไร่เทพนะครับ
อ่าถูกต้องแล้ว
อยากให้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยครับ
ผมครับ ผมนายสนองสอนสวรรค์ครับ อยู่ตำบลทับตะเคียนอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี
ลพบุรี
ได้ใช้ไร่เทพมาได้สามปีนี้แล้ว
ครับ
สามปีนี้
ก็ใช้กับขอนแก่นสามและขอนแก่นสี่ตัวนี้ที่ยืนอยู่
ครับ
อ่า นี่คือขอนแก่นซี
ตอนนี้ได้ดีมาก ผมฉีดประมาณสามครั้งแล้วตั้งแต่เริ่มแตกตอ
ครับ
มันได้ผลดี แล้วก็หน่อดีสวย หน่อจะขึ้นสวยอย่างนี้
ครับ
แล้วมันจะกับของเราจะไม่โทรมไม่มีหน่อแห้ง